สวัสดีครับ วันนี้ มารีวิว Ford Ranger XLT เกียร์ออโต้ปี 2013 นะครับ อันนี้รถบ้านแท้ๆนะครับ รถคันนี้วิ่งยังไม่ถึงแสนกิโลเลยนะครับ ดูนะครับ มีเลขไมล์ 99,000 นะครับ ข้างนอกยังสมบูรณ์ครับ ภายในก็สมบูรณ์สวยนะครับ โอเค เป็นเกียร์ออโต้นะฮะ เดี๋ยวลองฟังเสียงนะครับ โอเค อันนี้ เพจเดิมครับ มาดูห้องเครื่องครับ นะฮะ เครื่องยนต์ครับเพิ่งล้างเสร็จ หม้อน้ำเดิม ดูก็ดูครับ ดูเครื่องนะครับ ฟังเสียงเครื่องครับ ฝากระโปรงนะครับเคยเคลียร์สีไปแล้วรอบหนึ่งนะ อยู่ด้านซ้าย คันนี้ยางเป็นปี 2021 นะครับยางใหม่ๆนะครับยางเพิ่งเปลี่ยน 265 ขอบ 17 ครับ อยู่ฝั่งซ้ายครับ อยู่ข้างในครับ คงตะเข็บหมดเดิมหมดนะครับ ซ้ายขวา นะฮะ ดูครับ คันนี้สวยนะครับสำหรับใครมองหา รถกระบะเกียร์ออโต้ราคาไม่แพงนะครับ สนใจโทรมานะครับ 0819674854 นะครับรถจอดที่อำเภอเมืองกาฬสินธุ์นะครับ ถ้าท่านใดติดแบ็คลิสต์จะดาวเยอะหน่อยนะฮะแต่ถ้าไม่ติดแบ็คลิสต์ก็ดาวแค่ 29,000 นะครับ ผ่อนประมาณ 6,000 นิดๆนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณครับ